เออก็สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาวคุกกี้รันนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาครับก็คุกกี้รันนั้นก็มีอัปเดตประจำเดือนนะครับผม ซึ่งอัปเดตประจำเดือนนี้ก็จะมีนี่ครับตัวละครใหม่นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่ที่สุดก็คือสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะโฟกัสเรื่องการเปิดสมบัตินะครับผมเพราะว่ามีอีเวนต์ S คูณสองก็คือเพิ่มอัตราแรง S นั่นแหละ ซึ่งสำหรับการเปิดในเดือนนี้นะครับผมผมขอเปิดเฉพาะตรงตั๋วนะครับผมส่วนคริสตัลนั้นผมกะว่าผมจะไปใช้เดือนหน้าครับเพราะว่าเดือนหน้านั้นอ่ะวันที่หนึ่งเมษายน คุกกี้รันทั้งเซิร์ฟกาเกาแล้วก็เซิร์ฟไลน์ มันเล่น แน่นอนครับก็คือ มันเล่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะสมบัติ สมบัติวันโกหกแห่งชาติอ่ะซึ่งมันจะได้แค่วันนั้นวันเดียว ผมจะเอาไปละลายซับวันนั้นนะครับผม อ่ะเข้าเรื่อง ผมก็มีตั๋ว เหลืองอยู่สามใบตั๋วรุ้งอยู่ยี่สิบใบ นอกจากนี้ผมจะเปิดไอ้ตรงสมบัติพิทันเอสด้วยนะครับหนึ่งชิ้นตรงนี้นะครับผมซึ่งผมจะไปประเดิมไว้ท้ายๆนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันเอ้ยโทษโทษโทษเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากสุ่มแป๊บ อ่ะอันนี้ก็ได้ มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าให้ได้ห้าดาวอย่างเงี้ยแล้วไปเปิดตัวลุงมันจะได้ขอบลุง เขาว่ากันอย่างนั้นนะ แล้วมันก็เป็นจริงด้วยวะ ครับชิ้นแรกผ่านไปครับ ต่อมาเลยครับ เฮ้ย กล่องนี้มันดีป่าวะ เดี๋ยวน้องกล่องแป๊บครับ เฮ้ยอันนี้ดีอยู่นะอันนี้ แต่มันดีอยู่นะคุกกี้เนี้ยเพราะว่าไปเวอร์ชันแล้วมันได้ แรง S เลยนะ เอ่อผมว่ามันเริ่มห่วยแตกแล้วว่ะรอบนี้มัน S จริงวะเนี่ย อ่ะตัวลุง ชึบ โอ ครับผม มัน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 จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นอีเวนต์เพิ่มโอกาสสมบัติได้ S ไงแต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นสมบัติอะไรนี่หว่า <laughs> ใช่ปะล่ะ มันไม่ได้บอกเป็นสมบัติอะไร แต่คือแค่อยู่แรง S ก็พอ แต่นี่มัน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 ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะกิฟมันไม่ใช่อ่ะ ไปต่อต่อต่อ ผมว่าผมควรเปลี่ยนชั้นว่ะเอ้ย เปลี่ยนด่านที่จะสุ่มว่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บ อืม เดี๋ยวน้องกล่องได้อ่ะอันนี้ ไป มันมันก็จริงนะที่มันบอกแรงเอส ก็ก็บอกแล้วไงว่าออกแรงเอสแต่ไม่ได้บอกว่าจะออกสมบัติอะไรนี่หว่า เขาว่ากันว่ากล่องนี้จะโชคดี ระวัง จริง ไอ้สัตว์กูเจ็บคออยู่เนี่ยรู้ไหม แต่พูดถึงมันก็จริงนะ อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าสมบัติเริ่มไร้สาระแล้วทีวะ เดี๋ยวจบทีนี้ผมขอไป ไหนก็ไป เพราะพวกเนี้ยเพราะตั๋วส่วนมากชอบเป็นขยะว่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้น มาแรนดอมดันสี่ ไอการทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันได้อะไรไม่รู้อะ แต่ช่างแม่งอะ ก็บอกแล้วไงว่าเปิดกับตั๋ว โหโดนัท แม่คิดถึงจริงอันนี้เป็นของตั้งตัวแล้วก็เมื่อก่อนมันดังมาก ตัวนี้ไม่อะไรนะ จริงอยู่นะครับว่ามันเป็นสมบัติ เกรดเอส แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่ได้บอกนี่หว่าว่ากูจะต้องออกไอ้ไม้เขียวกระบองทองหรือของห่วยแตกห่วยแตก คือรู้อย่างเดียวคือถ้าของพวกนี้เป็นแรงเอสผมออก เอมึงไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่เกี่ยวเลย จะแรนดอมใหม่ <laughs> เอากล่องนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห ที่จริงไอ้ของอันนี้ครับ มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ อีโวไปแล้วมันก็ได้กรอบลุง ได้กรอบลุงแต่ประเด็นคือมันสามารถใช้ เอส ซี พี สอง ได้ ก็ปาร์ตี้ยี่หยีแหละ เดี๋ยวไหนๆก็พูดถึง เอส ซี พี สอง แล้วไปสุ่มใน เอส ซี พี สอง ดีกว่า กล่องไหนเนาะ ตอนที่เคแต่บอแปดล็อกแม่งไม่เอานี้แล้วกัน กูจะล็อกเจ้าเขียวทำไมเนี่ย ปึ๊บโอ้วีต้าเบอร์รี่ไม่ใช่ <coughs> จะว่าไปนี่มันก็ดีนะ แต่ผมมีครบแล้วว่ะ <coughs> ปึ๊บ โอ้เยี่ยมเลย สำหรับใครที่ต้องการออกกำลังกายนะครับผมขอแนะนำใส่สมบัตินี้ครับแล้ว คุณจะสามารถลดความอ้วนของคุณได้ครับไม่ใช่แล้ว อันไหนดีอ่ะ คือมันเพิ่มแต่เปอร์เซ็นต์ rank S ไงเข้าใจปะคือไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องได้สมบัติที่เราต้องการอย่างเงี้ยมันก็เป็น rank S ไงแต่ถามว่าผมต้องการไหมคือผมไม่ต้องการ คือถ้าเกิดว่าคุกกี้รันมีระบบ ขายสมบัตินะให้กับคนอื่นแต่ผมว่าผมขายไปแล้ว เฮ้ยดีไม่ดีผมว่าเดือนเมษาผมว่าคุกกี้รันเขาว่าจะ <coughs> อาจจะว่าว่าเพิ่มรูปอะไรใหม่ๆเพราะผมว่ามันสามปีมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะต้องเยอะเลยอะ ขอบคุณมากกูไม่ได้หมดหมูไอ้สัตว์ เอ่อ รอบนี้ผมว่านะ แม่งตั๋วแม่งเหมือนเอาขยะมาทิ้งเลยวะ จริงๆจริงนะเว้ย เนี่ยหมดแล้วเนี่ย คือออกเอสเยอะอยู่ครับแต่ถามว่า ได้ในสิ่งที่ผมต้องการไหมคำตอบคือไม่เลยครับ จริงอยู่ที่ว่าได้ S ครับ ก็อย่างว่ามันแล้วแต่ดวงแล้วก็ตามโค้ดโปรแกรมต่างๆครับใครอยากแก้ก็แก้ไปเลย ซึ่งแม่งก็ห่วยแตกอะ รอบนี้คือเน่าสนิทอะ ของที่ได้ก็ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมก็เลยยังไม่อยากจะ ถลุงด้วยคริสตัลก็เพราะเหตุผลนี้ครับ คือโอเคมันออกเปอร์เซ็นต์ rank S เพิ่มอัตราการได้ rank S จริงแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้สมบัติที่คุณต้องการเข้าใจ ดังนั้น คริสตัลตรงนี้ผม จะเอาไปถลุงเดือนหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเรื่องสุ่มอัตรา ไอ้นี่แหละครับอีเวนต์ เพิ่มอัตรา rank S ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับไอ้สัตว์เอ้ยลืมตั้งนานกูลืมไปกูลืมเปิดอะไรกูลืมเปิดตั๋วตรงนี้วะโถเอ้ยเดี๋ยวเราไปรู้ด้วยกันดีกว่า โอ้ยกล่องนี้ด้วยอันนี้ประกันเอสอยู่แล้ว นะครับคุณผู้ชมครับผมแค่เดียวฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับสวัสดีครับผมไปแล้วของจริง